รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มันหล่อจริงๆ <coughs> สวัสดีครับ อยู่กับกระผมท็อปทศพลหมายสุขในวันเวลาดีๆแบบนี้นะครับ วันอาทิตย์เวลา 6:15 แหมเป็นเวลาที่ดีเหมาะแก่การคุยกับสาวสวยน่ารักมานั่งคุยกันจุ๊กจิ๊กงุ้งงิงงุ้งงิงแล้ววันนี้พิเศษไม่สวยธรรมดาเลยครับ สวยด้วยโสดด้วยครับผมโอ้โห เหมือนฟ้าช่างประทานมาให้ผมโดยเฉพาะเลยจริงๆนะครับเนี่ย แต่แหมตอนนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปพบอีกคนหนึ่งก่อนแล้วกันครับ เซ็งเลย สาวสวยไม่มาไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรเลย
กฎหมายสะดวกรู้โดยกูรูธนา
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ธนาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ครับปีใหม่ครับอาจารย์ผมอยากจะถามนิดนึงว่า
ว่า
ผมเห็นวัดทุกวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดเนี่ยวัดไหนดังๆเนี่ยผมว่าแน่นกันหมดเลยผมเป็นอีกคนนึงเหมือนกันอาจารย์เขาบอกว่าวัดเนี่ยตรงเยาวราชดีแก้ชงอะไรเงี้ยไหมครับบ้านผมอยู่เมืองทองผมขับรถไปรถก็ติดคนก็แน่นเข้าไปมองไม่เห็นพระเลยมีแต่ควันธูปครับอาจารย์
อืม อ๋อ อ๋อ จริงๆแล้วนะน้องท็อป
ครับ
ศาสนามันอยู่ในตัวเรานะธรรมะก็อยู่ในตัวเราวัดก็บางทีก็อยู่ที่บ้านเรานะ
ครับ วัดอยู่ที่บ้านเหรอครับอาจารย์
ใช่ถ้าเราปฏิบัติธรรม ทำวัดที่บ้านสวดมนต์ที่บ้านหรือถือศีลอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
มันก็อยู่ในตัวเราครับ
พูดถึงวันนี้ครับอาจารย์เรามาพูดเรื่องวัดเรื่องวากัน
อืม อืม
ข่าวสารวันนี้ที่ผมอยากจะจับประเด็นมาถามอาจารย์นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเหมือนกันครับ
ครับ
ล่าสุดครับอาจารย์มีข่าวว่าเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีครับเห็นเขาบอกมีเรื่องว่าเอาโฉนดที่ดินวัดเนี่ยไปขาย
อืม โอ้ โอ้อย่างนั้นเลย
แต่ยังไม่ทันได้ขายครับอาจารย์พวกชาวบ้านเนี่ยเขารู้ก่อนคราวนี้เนี่ยเกิดเรื่องเลยครับทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นไล่เจ้าอาวาสออกจากวัดเลยนะครับอาจารย์คือตัวเจ้าอาวาสเองเนี่ยเขาออกมาบอกครับว่า
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยที่ดินวัดแห่งนี้โฉนดที่ดินวัดเนี่ยเป็นของเหมือนกรรมการวัด
อ่า
คนเก่าคนแก่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้ว
แล้วพระเนี่ยก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยกำลังจะเอาโฉนดที่ดินใบนี้เนี่ยครับกลับไปมอบให้กับเหมือนเป็นลูกหลานของกรรมการวัดคนนี้ที่เป็นนามสกุลเดียวกันแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนแบบ ยังไม่ได้แบบเหมือนยังไม่ได้ปรึกษาใครกรรมการวัดปัจจุบันก็เอ๊ะใช่หรือเปล่าเหมือนแบบมันเขาเสียชีวิตไปนานแล้วครับแล้วคือการ ยกที่ดินนี้ให้วัดเนี่ยเพื่อสร้างวัดทำประโยชน์เนี่ยมันก็ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้วครับอาจารย์
ก็สรุปได้อย่างนี้นะครับเพื่อเป็นความรู้ทางกฎหมาย
ฮะ ครับ
ในการสะดวกรู้
ครับผม
นะฮะในเรื่องของที่วัดที่ธรณีสงฆ์นะครับก็มีกฎหมายนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าพรบสงฆ์ที่วัดก็คือที่ตั้งของวัดนั้นและบริเวณอาณาเขตของวัดประการต่อไปก็ธรณีสงฆ์
ครับผม อืม ธรณีสงฆ์
กฎหมายเขียนว่าธรณีสงฆ์ก็คือสมบัติของวัดนะ
สมบัติของวัด
เพราะฉะนั้นถามว่าที่วัดกับธรณีสงฆ์ต่างกันยังไง
ครับ ครับ
ที่วัดก็คือที่ตั้งวัดนั้น
ครับผม
ธรณีสงฆ์อาจจะไม่ได้อยู่ตรงวัดนั้น
ครับ
อาจจะเช่นสมมุติว่าวัดนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณหมู่หนึ่งแต่มีที่ดินอยู่อีกหมู่สอง
ครับ ครับ
ที่ดินตรงหมู่สองซึ่งไม่ได้ตั้งวัดอาจจะเป็นที่เปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าธรณีสงฆ์
ครับผม ธรณีสงฆ์อ๋อครับ
ทั้งที่วัดและธรณีสงฆ์กฎหมายเขาบอกว่า
ครับ
ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนเป็นเด็ดขาด
อ๋อ
การที่จะจำหน่ายจ่ายโอนที่วัดหรือที่ธรณีสงฆ์ก็โดยการออกเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้นเจ้าอาวาสวัด
ครับ ครับ
หรือหัวหน้าวัดหรืออะไรคณะกรรมการวัด
ครับ
ไม่สามารถจำหน่ายจ่ายโอนที่วัดหรือที่ธรณีสงฆ์ได้
คือจะบอกว่าต่อให้กรรมการคนก่อนเนี่ยเป็นชื่อเขาแต่เขาเสียชีวิตไปแล้วเจ้าอาวาสก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาโฉนดใบนี้ไปให้กับลูกหลานเหมือนกัน
ทีนี้ข้อเท็จจริงของคำถามที่ท็อปบอกนะที่รายการเขาบอกว่าที่แปลงนี้
ครับผม ครับผม ครับ
มีคนยกให้วัดเนี่ย
ครับ
นะอาจจะไม่อยู่ที่วัดก็ได้ไปที่ธรณีสงฆ์
ครับผม ครับผม
นานแล้วถามว่าการยกที่ดินให้เป็นที่ธรณีสงฆ์
อ่าฮะ ครับ
ก็คือให้เป็นสมบัติของวัดนั้น
ฮะ
กระทำได้โดยวิธีไหน
ครับ
สมมติว่าน้องท็อปเนี่ย
ครับ
มีที่ดินแปลงหนึ่งนะ
อ่าฮะ
น้องท็อปก็ประกาศชาวบ้านว่าผมนี่มีจิตศรัทธา
ครับ
กับวัดนี้มาก
ฮะ
ผมมอบที่ดินจำนวน1 ไร่นี้
ครับ
ให้เป็นสมบัติของวัด สมบูรณ์ตามกฎหมายทันทีเลย
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องไปที่สำนักงานที่ดินแล้วเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนคือเปลี่ยนแปลงทางสารบบที่ดิน
อ่าฮะ
ให้เป็นชื่อของวัดก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
อ๋อสมบูรณ์แล้ว
เจ้าอาวาสบอกว่าอ้าวก็นี่มันโฉนดยังเป็นชื่อของนาย
อืม
วิเชียรนะฮะเป็นเจ้าของเดิมซึ่งตายไปแล้วป่านนี้นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงจะต้องเอาที่ดินแปลงนี้ไปให้ทายาทของนายวิเชียรไม่ได้ครับ
ครับผม อืม อืมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับถือว่าเป็น
นะฮะ
สมบัติของวัดนั้นแล้วการที่จำหน่ายจ่ายโอนสมบัติของวัดนั้นก็ต้องออกเป็นกฎหมายเท่านั้น
อืม ออกเป็นพระราชบัญญัติมาถึงจะมีการทำธุรกรรมพวกนี้ได้
ถูกต้อง นี่รู้สึกว่าเข้าใจกฎหมายได้ง่ายขึ้นนะทั้งที่จบวิศวะนะง่ายไหม
อืมครับผม ง่ายมากครับ ง่ายครับทั้งๆที่ผมเนี่ยพื้นฐานเนี่ยถ้าเริ่มบอกเลยครับว่าผมเหมือนเป็นไข่แต่พอมาฟังอย่างนี้เนี่ย
ง่ายเพราะฉะนั้น
พอเราแบบหยิบเอาสิ่งใกล้ตัวคือข่าวสารประเด็นใกล้ตัวมานั่งยกตัวอย่างปุ๊บมันทำให้เราเข้าใจถึงกฎหมายได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเรื่องวัดกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเราจะเป็นช่วงของผมกันบ้างแล้วครับอาจารย์ครับผมรอมาตั้งแต่เช้าแล้วครับเป็นช่วงของสาวๆสวยๆที่เขามีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยอยากจะหยิบยกมาให้อาจารย์เนี่ยช่วยแก้ไขนิดนึงครับ
เหรอ อ๋อได้ครับผมฮะ
โอ้โห เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับตอนนี้พักสักครู่ครับ กลับมาสู่ช่วงนี้ครับช่วงสะดวกรู้สะดวกแชร์นั่นเองครับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีดาราเซเลบหรือว่าเน็ตไอดอลนะครับที่กำลังเป็นที่จับตามองของสังคมอยู่ตอนนี้เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวกันให้รู้ด้วยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายเนี่ยเรื่องอะไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
โอ้นี่ตื่นเต้นเลยเนี่ย
ครับผม
นะฮะจะได้พบสาวสวยๆเลยตื่นเต้น
โอ้ผมรอมาตั้งแต่เช้าแล้วครับอาจารย์ชื่อว่าพลอยครับอาจารย์
อ๋อชื่อพลอย
ผมมีความรู้สึกว่าพลอยท็อปท็อปพลอย
คิดเอาเองหรือเปล่าอย่างนี้เขาเรียกมโนครับมโน
<laughs> เข้ากันครับ ครับผมมโนนี่มีความผิดทางกฎหมายไหมครับ
<laughs>
ไม่น่ามีนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสาวสวยของเราในวันนี้เนี่ยเป็นใครครับ พลอยพงษ์รตีเจริญเน็ตไอดอลเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าสไตล์ญี่ปุ่นที่มีการแต่งหน้าและแต่งตัวในสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองจนเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนในตอนนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับพลอยได้ผ่านผลงานในวงการมามากมายทั้ง MV ถ่ายแบบนิตยสารโฆษณาภาพยนตร์และงานพิธีกร ด้วยความแบ๊วดูเด็กตลอดเวลาและความใสของเธอจึงทำให้เป็นจุดสนใจของหนุ่มๆขณะที่เธอก็เป็นที่หมั่นไส้ของคนบางกลุ่มเช่นกันครับลองไปฟังเรื่องราวของเธอกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะฮะที่เป็นช่วงที่ผมรอคอยมานานมากนะครับนั่นก็คือแฟนผมเองครับหรือว่าว่าที่แม่ของลูกในอนาคตของผมนะครับผมพลอยพงษ์รตีเจริญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไหว้อาจารย์นะครับผม
ค่ะ <chuckles>
วันนี้ดีกว่าครับมาถามพลอยดีกว่าว่าพลอยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็มีรายการ Duo Chic ค่ะ ทางช่อง Chic Channel
ครับ
อ๋
ค่ะ
อ๋อนะฮะทางช่อง
อ
Chic Channel
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วพลอยมีอะไรจะมาปรึกษาปัญหาอาจารย์ครับเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย
รีบถามนะเดี๋ยวจะคิดสตังค์
ค่ะ
โอ้
อ้าว <laughs>
แต่รายการนี้ไม่คิดนะครับเพราะเป็นรายการที่ช่วยเหลือประชาชน
อ่า
ให้ท่านผู้ชมท่านพี่น้องประชาชนได้รู้กฎหมายมีอะไรถามมา
ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องเหมือนแบบว่าบางทีมีน้องๆที่ชื่นชอบเราอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอารูปเราไปโพสต์ตามเว็บต่างๆค่ะแล้วก็
ครับ ครับผม
จะเหมือนมีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยซึ่งคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยดีเราก็ไม่ค่อยอะไรหรอกค่ะก็คือเข้าใจแหละแต่ว่าบางคอมเมนต์น่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ คือ
ทำให้เราเสียหาย
ใช่คือมันไม่ใช่เรื่องที่เราสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องเท็จ
ใช่เหมือนเขา
นะฮะเป็นเรื่องเท็จ
อืม
แต่งเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรครับพี่พลอยที่โดนมา
อย่างเช่นบอกว่าเจอพลอยในห้องน้ำที่มหาลัยพลอยกำลังแบบเหมือนอย่างเงี้ยพลอยเข้าไปหาเรื่องเพื่อนเขา
อืม
แล้วเหมือนจะไปตบเพื่อนเขา
อ๋
ครับ
แล้วก็เขียนว่าพลอยแล้วก่อนออกจากห้องน้ำอ่ะพอพลอยด่าเสร็จพลอยก็ยิ้มที่มุมปากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ
โทษนะครับดูละครเยอะไปหรือเปล่าครับ
คือ เขาแต่ง ใช่เขาแต่งเรื่องเหมือนเป็นละครเลยอ่ะ
ก็คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สรุปแล้วนะครับก็คือ โดยรวมก็คือเป็นเท็จว่าน้องพลอยเนี่ยนิสัยไม่ดี
ครับ อืม อ่า
นิสัยโหดร้ายขี้
อ่า
ครับ
โมโห
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ผม
อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของ Social Network นะเดี๋ยวนี้ทุกคนนะสามารถที่จะนะฮะเป็นนักข่าวด้วยตนเองได้
ครับ ครับ
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าพอเราส่งข่าวไปปั๊บส่งข้อความไปปุ๊บเนี่ยนะครับ คนทั้งประเทศคนเป็นแสนได้รู้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องนี้มีความผิดตามกฎหมายอยู่2ประการ
ค่ะ
ครับ
ประการแรกก็คือเรื่องมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหาหมิ่นประมาทก็จะมีความผิด ทางอาญามีโทษจำคุกไม่เกิน2ปี
2 ปี
แต่ต่อไปก็คือเดี๋ยวนี้มีกฎหมายใหม่น้องพลอยเ
ครับ
ค่ะ
ขาเรียกกฎหมายพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือว่าผู้ใดนำข้อความอันเป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
นะฮะก็คือเนี่ยระบบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
Social Network
Social Network เนี่ยก็จะมีความผิดนะจำคุกไม่เกิน5ปี
5 ปี
อืม
รวม2อย่างเป็นไงอยู่ในกระเป๋า7ปี
7 ปีแล้วนะครับผมพกในกระเป๋าแบ่งใครไม่ได้ด้วยนะ
โอ้ โห
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นนะฮะอย่าทำนะครับเดี๋ยวนี้นะน้องพลอย
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะ ทางระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยตำรวจเองนี่เขาก็มีตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เลยเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเวลาส่งไปปั๊บใครเป็นคนแรกที่ส่ง
ครับ ครับ
อื
อ่า
ม
อ่า
IP อยู่ที่ไหน
ครับ
นะชื่ออะไร
ครับ
นะอยู่ที่ไหนไปถึงบ้าน
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของอายุความนะคะอย่างเช่นกรณีนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นนานแล้วซึ่งกรณีที่ยกตัวอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นนานแล้วแล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกแล้วก็มีตอนนี้ก็ปะปายซึ่งมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
คำว่าอายุความก็คืออายุก็คือระยะเวลาในการใช้สิทธิตามกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
ในความผิดหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมจะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์หรือไปฟ้องต่อศาลภายใน3เดือนนับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะมันมีโทษถึง5ปีเพราะฉะนั้น
5 ปี
อืม
อายุความมันยาวกว่าแล้วพรบความผิดคอมพิวเตอร์นะมันไม่ใช่ความผิดที่ยอมความกันได้
อ๋อ อ๋อ
อืม
มันเป็นความผิดแผ่นดินเพราะฉะนั้นอายุ
ครับ
ค่ะ
ความมันถึง20 ปีเพราะฉะนั้นก็
อื
20 ปี
ม
ยังดำเนินคดีได้
คือถ้าสืบสวนกันไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึง15ปีแล้วเจอก็ยังคงดำเนินคดีได้
อ๋อ
ใช่แต่ความผิด
อ๋อ
ค่ะ
หมิ่นประมาทเป็นความผิดยอมความได้ไง
ครับ อ๋
อื
ต้องมอบเรื่องหรือแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานตำรวจซะก่อน
ครับ ครับ อื
นะ
ค่ะ
แล้วมีคำถามอะไรอีก
ม
อืมไหนๆก็มาแล้วขออีกคำถามหนึ่งนะคะ
เอาเลย
ครับ
ก็คือว่า
เอาเลย
สมมติว่ามีเพื่อนของพลอยนะคะแอบเอาไลน์ของตัวเองอะไปเปลี่ยนเป็นรูปพลอยแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อ
อืม ครับ
อ๋อ
พลอยแล้วก็เอาไปคุยกับคนอื่นไปคล้ายๆไป
ไปแกล้งอะไรอย่างงี้ไปอำไปอำ
ใช่ไปแกล้งไปอามไปจีบหนุ่มๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยมันจะ
อืม เออ
ก็อย่างที่บอกแหละครับ
เป็น
ครับ
ก็บางครั้งนะครับเราก็บอกว่าไอ้มือถือเรานี่นะ เราก็อย่าให้คนอื่นใช้อย่าให้คนอื่นได้มีโอกาสได้เปิดได้
ครับ ครับ
นะนั่นก็คือเป็นกรณีหนึ่งกรณีที่สองบางทีเพื่อนเราใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ไหนพลอยขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายกรึบในมือถือของเขา
ผม ครับผมเออ ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปตั้งไลน์บอกชื่อพลอยเลยเป็น
เป็นโปรไฟล์เออครับผม
พลอยแล้วก็ใส่หน้าพลอย
ครับ
เวลาเราแชทไปนะเขาก็เข้าใจว่าเป็นพลอยแน่นอนเพราะหน้าก็พลอยชื่อก็พลอย
ครับผม ครับ
จริงหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่
ครับ อืม
เพราะพลอยไม่ได้ตั้งโปรไฟล์ขึ้นมา
ครับ
อย่างนี้เท็จไหมครับ
เท็จครับ
เป็นความเท็จก็เอาความเท็จเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ไง
อ๋อ
ก็จะมีโทษจำคุก5 ปีไง
โอ้โฮ
มีเกิดขึ้นบ่อยนะ
เป็นไงพลอยวันนี้กระจ่างไหมเกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องด้านการแบบเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าเราไปโดนเราต้องดำเนินการยังไงเพราะว่าเจอกูรูธนาของเราในวันนี้โอ้โฮสุดยอด
อื ม ใช่ค่ะกระจ่างมากๆค่ะซึ่งพลอยก็ทำงานแล้วก็เจอเรื่องแบบนี้ค่อนข้าง ตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะซึ่งเราก็แบบ
อืม
บางทีเรารู้สึกแย่แต่เราก็ต้องปล่อยผ่านไปเพราะไม่รู้จะไปเอาอะไรกับเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ
อืม ดำเนินการยังไงนะ
ใช่รู้สึกแบบมันยุ่งยากอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่พอได้มาฟังอาจารย์เล่าให้ฟังมันก็รู้สึกว่าเออมันก็ง่ายดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งต่อไปถ้าเกิด เจอเรื่องใหญ่ร้ายแรงจริงเราก็อาจจะมีการ <chuckles> ปรึกษาอาจารย์ต่อ
มีการแบบ
อ๋อ
อะไรแบบ
วืดๆกัน
ยินดีเลย
นี้
ได้
ครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
อยากฝากท่านผู้ชมด้วย
ครับ
ก็คือจริงๆการเข้าถึงความยุติธรรมนะมันไม่ใช่เรื
ครับผม
ค่ะ
่องยากหรอก
ครับ
นะเพียงแต่เราเองเนี่ยเวลาเรา ถูกกระทำแล้วเราไปดำเนินการกับผู้กระทำความผิดเนี่ยนอกจากเป็นประโยชน์ต่อเป็นผู้อื่นแล้วก็ทำให้คนที่ถูกกระทำความผิดได้เข็ดหลาบด้วยไม่ให้ไปกระทำกับคนอื่นอีก
ครับ ครับผม
ค่ะ
อืมครับผมนะฮะ
ใช่ไหมฮะบางคนอายไง
ใช่
ไม่กล้าไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็เลยทำให้ผู้กระทำความผิดเหิมเกริม
ครับ ครับผมกระทำซ้ำอยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ใช่ถูกต้องฮะ
อ๋อเนี่ยแหละครับผมอย่างที่บอกนะครับรายการของเราเนี่ยทำเรื่องกฎหมายที่คุณคิดว่ามันเข้าถึงยากเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายเหมือนคุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแถวๆบ้านคุณเลยแหละครับผม
ค่ะ <chuckles>
เอาวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะแขกรับเชิญสุดสวยพลอยนั่นเองครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ต่อกับรายการครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับนุ่มในช่วงสุดท้ายของรายการกันนะคะในช่วงสะดวกรู้ทั่วโลกค่ะซึ่งในช่วงนี้เราจะรวบรวมข้อกฎหมายแปลกๆที่มีอยู่ทั่วโลกให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะและสำหรับในปีนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ก้าวเข้าสู่ AEC ค่ะหรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนวันนี้นุ่มรวบรวมนะคะเรื่องของกฎหมายแปลกๆที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านในแถบอาเซียนของเรามาฝากคุณผู้ชมกัน2ประเทศด้วยกันค่ะนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์และบังคลาเทศ2ประเทศที่ว่านี้จะมีกฎหมายแปลกๆอะไรให้เราต้องร้องว้าวกันนั้นไปติดตามกันค่ะ สะดวกรู้ทั่วโลก
สำหรับกฎหมายอันแรกนะครับเราจะไปกันที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ไกลเท่าไหร่ครับนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์นั่นเองครับซึ่งที่นั่นเนี่ยเขามีกฎหมายห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งครับโดยกฎนี้เนี่ยสร้างขึ้นเนื่องจากต้นทุนที่สูงในการขจัดหมากฝรั่งที่ตกอยู่ตามสถานที่สาธารณะครับรวมไปถึงความยากลำบากในการกำจัดหรือย่อยสลายพวกมันด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีการทิ้งลงไปในร่องของประตูรถไฟฟ้าอาจจะทำให้รถหยุดแล่นได้เหมือนกันนะครับระวังนะครับไปเที่ยวบ้านเขาอย่าเคี้ยวหมากฝรั่งให้คุณตำรวจเจอนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอานะครับถัดมาครับไปกันที่ประเทศบังคลาเทศกันบ้างครับซึ่งเป็นกฎหมายสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะเลยครับโดยเขามีกฎหมายที่ว่านักเรียนที่อายุ 15 ปีขึ้นไปอาจจะถูกจับขังคุกหากถูกจับได้ว่าโกงในการสอบครับโดยทุกๆปีนะครับรัฐบาลของบังคลาเทศจะเข้มงวดในการออกมาตรการเพื่อหยุดยั้งการโกงข้อสอบรวมไปถึงมีการประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวางผ่านสื่อสิ่งพิมพ์และโทรทัศน์เพื่อเป็นการปรามล่วงหน้าแม้เป็นนักเรียนก็มีกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าข้อกฎหมายแต่ละประเทศนั้นก็มีความแปลกและก็แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งข้อกฎหมายเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีการนำมาบังคับใช้ในประเทศไทยก็คงจะดีไม่น้อยค่ะอย่างเช่นที่สิงคโปร์นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมค่ะว่าเดินทางไปที่สิงคโปร์ครั้งใดอย่าเผลอเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นอันขาดไม่เช่นนั้นนะคะคุณอาจจะถูกตำรวจจับก็เป็นไปได้เหมือนกันรวมไปถึงน้องๆหนูๆนะคะก็อยากจะแนะนำว่าให้ตั้งใจเรียนกันด้วยอย่าโกงข้อสอบหรือว่าลอกข้อสอบกันค่ะเพราะว่าไม่แน่นะในอนาคตประเทศไทยของเราอาจจะมีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดเหมือนที่บังคลาเทศก็เป็นไปได้ค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็หมดเวลาแล้วนะคะในช่วงของสะดวกรู้ทั่วโลกค่ะก่อนจากกันไปขอบพระคุณนะคะสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงเครื่องดื่มอร่อยๆเย็นๆค่ะจากร้าน The Girl and the Pig นะคะที่ Central Embassy ด้วยค่ะและวันนี้หมดเวลาของนุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ
โอ้โหอาจารย์ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมจะไปต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมต้องศึกษากฎหมายประเทศนั้นให้ดีเลยนะครับไม่งั้นเนี่ย
ครับ ใช่
ผมได้ไปนอนกินข้าวแดงต่างประเทศแน่เลยครับอาจารย์
ครับก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับคือกฎหมายก็เป็นกฎระเบียบนะครับที่วางไว้เพื่อให้
ครับ
คนในประเทศนั้นนะฮะปฏิบัติ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่ปฏิบัติหรือฝ่าฝืนก็จะมีความผิดเพราะฉะนั้นกฎหมายแต่ละประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
แล้วแต่สังคมจารีตประเพณีของประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นืเวลาท่านจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ครับผม อ ม ครับ
นะกรุณาศึกษากฎหมายของประเทศท่านให้ดี
เอาละฮะวันนี้นะครับผมบอกแล้วครับว่ารายการของเราเนี่ยทำเรื่องกฎหมายที่คุณคิดว่ามันเข้าถึงยากเหลือเกินครับให้กลายเป็นเรื่องง่ายเหมือนเพียงแค่คุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแถวบ้านคุณก็สามารถหยิบช็อปเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยออกมากลับบ้านติดตัวไปได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับผมกลับมาเจอกับรายการได้ใหม่นะครับผมกับรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนานะครับผมทุกวันอาทิตย์เวลา
ถูกต้องแล้ว
6:15 นั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยท็อปแล้วก็อาจารย์ธนานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ